จะว่าไปแล้วเนี่ยผมเองก็ยังไม่เคยเล่าให้พวกคุณฟังเลยนะว่า kaiju หรือสัตว์ประหลาดตัวไหนที่ผมกลัว ถ้าจะให้พูดตามตรงนะครับมันไม่มีตัวไหนที่น่ากลัวที่สุด แต่มีอยู่สองตัวนะครับในวัยเด็กที่มันสร้างความทรงจำไม่ดีให้กับผม นั่นก็คือสัตว์ประหลาดสองตัวจากซีรีส์ ultraman tiga ครับ magnia แล้วก็บิซาโม ซึ่งตัวแรกที่เป็นตัวจุดความน่ากลัวให้กับผมเลยก็คือ magnia ครับต่อมาค่อยเป็นบิซาโม ใครที่เคยดูตอนที่ไอ้สองตัวนี้ปรากฏตัวเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าผมกลัวเพราะอะไร แต่ที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือทั้งสองตอนที่มีสัตว์ประหลาดทั้งสองตัวนี้โผล่ออกมา production โคตรดี ถ้าไม่แปะชื่อว่าอุลตร้าแมนเนี่ยผมก็นึกว่าเป็นหนังสยองขวัญได้เลยนะ ฉะนั้นในคลิปนี้ เราจะมาทำความรู้จักกับสัตว์ประหลาดสายพันธุ์ปรสิตน่าขนลุกที่มาพร้อมกับสายหมอก magnia ครับ magnia ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ ultraman tiga ตอนที่ ยี่สิบสอง ในชื่อตอนหมอกมาแล้ว เรื่องเริ่มมาจากการที่มีอุกกาบาตตกลงไปในป่าที่มีหมู่บ้านอยู่ในบริเวณนั้น อุกกาบาตนั่น มันได้ปล่อยก๊าซบางอย่างที่เหมือนหมอกออกมา และแผ่ขยายออกไปในวงกว้าง ที่รู้ก็คือ หมอกที่ว่า มันไม่ดีต่อมนุษย์แน่นอน และสิ่งที่ออกมาพร้อมกับหมอก มันคงเป็นบางอย่างที่อันตรายสุดๆ ไดโก้และโฮลี่ได้รับมอบหมายให้ไปสำรวจบริเวณพื้นที่ที่มีอุกกาบาตตก ในระหว่างตรวจตรา อยู่ๆยานที่ขับอยู่ ก็เกิดขัดข้องจนต้องลงจอดทันที เมื่อไดโก้ทำการสำรวจ ก็พบว่า บริเวณนี้มีสนามแม่เหล็กที่รุนแรง เป็นผลทำให้ยานไม่สามารถขับต่อไปได้ รวมถึงการติดต่อสื่อสารก็ด้วย พวกเขาเลยต้องใช้ยานพาหนะอย่างวิบากขับไปสำรวจบริเวณรอบๆ เพื่อหาทางติดต่อศูนย์สังเกตการอวกาศ จะได้ไปเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ติดกับป่า แต่ที่นั่น กลับดูร้างและวังเวงผิดปกติ ทั้งๆที่ข้าวของเครื่องใช้ ยังใช้งานได้อยู่ เหมือนกับว่าไม่นานมานี้ ก็ยังมีคนอยู่ที่นี่ แต่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ และในตอนนั้นเอง ทั้งสองก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง ท่าทางวิตกกังวลอย่างรุนแรง เหมือนกับว่าเพิ่งหนีอะไรมา เธอคนนั้น บอกว่า หมอก หมอกมันมา ในขณะที่กำลังพูดคุยอยู่นั้น อยู่ๆคนในหมู่บ้านก็กลับมา แต่พวกเขาแปลกไป และมีบางสิ่งบางอย่างที่น่าขนลุก กำลังเกาะอยู่บริเวณคอของพวกเขา จนกระทั่งคนในหมู่บ้าน เริ่มยกอาวุธอุปกรณ์ทำไร่ทำสวนขึ้นมา เพื่อบุกโจมตีพวกไดโก้ ทำให้พวกเขาทั้งสามคนต้องวิ่งหนีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ตรงหน้ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทันใดนั้นก็มีตัวประหลาดที่เหมือนเป็นสิ่งที่บินไปเกาะคนในหมู่บ้านกำลังไล่ล่าพวกเขาอยู่ ถึงแม้จะใช้ปืนฆ่าพวกมันได้ แต่ด้วยจำนวนที่มากเกินไปทำไมต้องหลบซ่อนอยู่ดี เวลาผ่านไปเมื่อฟ้าสาง พวกเขาทั้งสามที่กำลังหาทางไปศูนย์สังเกตการณ์อวกาศ ไดโก้กับโฮลี่ก็ได้แยกทางกัน เพื่อหาทางขอความช่วยเหลือ แต่ไดโก้โชคร้าย โดนเจ้าปรสิตเกาะคอจนหมดสติไปในลำธาร ทางด้านของโฮลี่กับหญิงสาวได้ไปเจอต้นตอของเหตุการณ์นี้ ปรสิตพวกนั้นมันออกมาจากอุกกาบาตที่ตกลงมา และมันกำลังดูดพลังงานชีวิตของคนในหมู่บ้านอยู่ ข้อมูลจากหญิงสาวทำให้รู้ว่าเจ้าหมอกพวกนั้นมันจะไม่เข้าใกล้บริเวณที่มีน้ำ แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ต้องวิ่งหนีจนไปเจอกับศูนย์สังเกตการณ์อวกาศในที่สุด เมื่อเข้าไปข้างใน และพยายามติดต่อข้างนอกผ่านดาวเทียม หญิงสาวที่ชื่อมิชิรุก็ได้บอกว่าตอนเด็กๆเธอเคยอ่านนิยายที่ผู้คนถูกขังอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วข้างนอกก็มีสัตว์ประหลาดที่มาพร้อมกับหมอก และคนก็ค่อยๆถูกฆ่าตายไปทีละคน ตรงนี้คือ Easter egg ที่ทำให้เกิดตอนนี้ครับ เพราะว่านิยายที่มิชิรุพูดถึงก็คือ The Mist เป็นผลงานของราชานวนิยายสยองขวัญอย่างสตีเฟนคิงนั่นเอง ถึงแม้จะหลบข้างใน แต่หมอกมันก็สามารถเข้ามาผ่านช่องระบายอากาศได้ พวกเขาเลยต้องวิ่งหนีอีกแล้ว เมื่อผ่านอุปสรรคมาได้ พวกเขาก็ได้พบว่าหน่วยกัสเข้ามาช่วยได้ทัน ตัวจริงของหมอกก็ได้ปรากฏตัวเป็นสัตว์ประหลาด magnia ทำการโจมตีสายยานขุดเจาะของกัส จนไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย ไดโก้ที่ได้สติก็ได้แปลงร่างเป็น ultraman tiga และทำการต่อสู้กับ magnia แต่ด้วยหินอุกกาบาตที่เป็นแหล่งพลังงานของมันทำให้ทีก้าต้องสู้กับมันอย่างยากลำบาก ด้วยความช่วยเหลือจากชินโจที่ยิง missile ใส่แหล่งพลังงานของ magnia ก็ทำให้มันไม่สามารถเพิ่มพลังได้อีกแล้ว ทีก้าเลยเผด็จศึกได้สำเร็จ ในด้านความสามารถก็ตามที่ปรากฏในตอนนี้เลยครับ ตัวปรสิตที่ออกมาจากอุกกาบาตเนี่ยก็เป็นตัวกระจาย ไปดูดพลังงานจากสิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อมาลำเลียงในอุกกาบาต แล้วตัวของอุกกาบาตเนี่ยมันก็จะเป็นแหล่งพลังงานให้กับ magnia ก็น่าคิดนะครับว่าถ้าอุกกาบาตไม่ถูกทำลาย เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็คงไม่มีทางถูกฆ่าแน่นอน ประมาณนี้นะครับสำหรับสัตว์ประหลาดที่มาพร้อมกับหมอกมรณะ magnia อาจจะสั้นไปหน่อย แต่มันก็มีแค่นี้จริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยผมก็คาดหวังนะครับในอนาคตว่าให้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยปรากฏตัวอีกครั้ง เพราะว่าที่มาที่ไปของมันเนี่ยมันเป็นปริศนามากๆ จะเล่นประเด็นอะไรจะใส่อะไรก็ได้ และตัวต่อไปที่จะทำก็คือบิซาโมนั่นเองครับ รอชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ